เลิกถามกับตัวเองสักทีนะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะอย่างนั้นฉันจะอย่างนี้พอบอกเลยว่าพอเราจะไม่โทษตัวเองอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเราก็จะไม่ย้อนเวลากลับไปด้วยถ้าเราคิดพิจารณาดีๆมีใครเคยย้อนเวลากลับไปในอดีตได้หรือไม่ไม่มี Time Machine ไม่มีอุปกรณ์ในการย้อนเวลาดังนั้นเลิกพูดกับตัวเองว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะทำอันนั้นฉันจะกลับไปเรียนอันนี้ฉันจะไม่ทำอันนั้นฉันจะไม่ทำอันนี้หยุด อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันสำคัญที่สุดที่ผ่านมาคือบทเรียนที่ผ่านมาคือข้อผิดพลาดที่ผ่านมาคือประสบการณ์สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้ามองในมุมมองของดวงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันถูกกำหนดไว้แล้วดังนั้นอย่าอยากที่จะย้อนเวลาแต่จงสนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วตั้งใจทำมันให้ดีเพราะปัจจุบันสำคัญที่สุดอาจารย์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ